เนี่ยจะต้องไม่ใช่ปัจจุบันแต่ต้องเป็นอดีตอนาคต เนี่ย นี่คือเวลาเรียนวิถีจิตน่ะเขาจะมีภาพเนี้ยสรุปมาให้รู้ว่าเวลา วิถีจิตเป็นแบบไหนแบบไหนอ่ะ
ถ้าเป็น
อันนี้
18ก็จะเป็นอดีตกับอนาคตที่เป็นมโนทวาร
ใช่
ที่ไม่มีอตีตะ
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิด ถ้านั่นก็เป็น อนิ อนิสิต อนุ
อันนี้ก็คือส่วนทั้งหมดตรงเนี้ยไม่มีอตีตภวังหมดเลยเกิดทางมโนทวารอย่างเดียวเพราะเขาเป็นธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ต้องเกิดทางมโนทวารอย่างเดียว
เนี่ยไม่เปิด
ทีนี้ทางธรรมารมณ์เกิดทางมโนทวารอย่างเดียว ทีนี้ รูปาสัทธาคันธารสาโผฏฐัพพาเนี่ย ปัญจารมณ์ปัญจารมณ์ก็มีปัจจุบัน กับมีอดีตอนาคต ถ้าเป็นปัจจุบัน เกิดทางปัญจทวาร มีอตีตภวังค์เกิดทางมโนทวารก็ได้ มีอตีตภวังค์ เนี่ย
ชื่อมันคล้ายๆชื่อมันทำให้สับสน ชื่อมันคล้ายๆอดีต จริงแล้วมันเป็นปัจจุบัน
ไหนอะไร
อตีตะค่ะ
อตีตภวังค์ อ๋อ อดีตนี่จริงแล้วปัจจุบัน
ยังงง
อ๋อ
อย่าคิดเยอะ
เออชื่อมันทำให้สับสน
อย่า คิดเยอะ
ใช่ไม่รู้ว่าทำไมชื่ออตีตภวังค์
ถ้าเราคิดแล้วมันจะนั่นถ้าเราคิดแล้วมันจะ
เดี๋ยวนะยังเขียนไม่จบเลย
อันนี้เติมอำนาจปัจจัยตรงนี้เติมอำนาจอารมณ์
เอ๊ะเราจะอ่านไปก่อนไหมหรือยังไงดีเดี๋ยวสัก5 นาทีแป๊บ
อันนี้เป็น12อันนี้ก็12ปัจจัยแล้วก็12ด้วย
อ่า
สอง
เพราะฉะนั้นเหมือนที่เขาเขียน ที่เขียนมา จะได้หลายช่อง
เออใช่
อันนี้เราจะ ช่อง
อืม นั่นแหละ ไม่ต้องลำบากมีเส้นก็ดี อันนั้นมีเส้นด้วย